สวัสดีครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ เจอผมนะครับเอ่อบอเบ้อภินันท์นะครับ ขอบคุณคนติดตามทั้งหมดที่ สี่ ล้าน user ครับ สวัสดีครับคุณเทพวิดา สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ การสูบบุหรี่ครับผม การสูบบุหรี่ครับผม หลักการครั้งแรกนะครับ การสูบบุหรี่เราต้องหยิบบุหรี่นะครับผม บุหรี่นะ แล้วแต่ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่คนดูด เราดึงออกมาครับผม ดึงออกมาจากจากตัวมัน อ่าเราดึงออกมาหนึ่งตัว สองตัวไม่ได้นะครับผมสองตัวนี่หมายถึงว่า เราจะดูดไม่ได้เราดูดได้ทีละตัวนะครับผมนี่ครับนี่ผมจะสาธิตในการดูด เราหยิบขึ้นมาปุ๊บเราเอาเข้าปาก อืมเป็นไงอืม น่ะเอาใหม่หนึ่งช้าๆหนึ่งสองสามเราเอาเข้าปากอืม เป็นไง แล้วก็หาไฟแช็กกันมาไฟแช็กนี้ถ้าเราไม่มีก็เวลาไปนั่งวงเล่าอะไรแล้วก็พยายามจิกมานะครับผมจิกมาทำเนียนกันลูกเนียนนะอ่ะต่อนะครับผมแล้วเราก็ปิดแอร์ก่อนครับ เดี๋ยวหมิ่นในรถนะ เปิดกระจกหน่อยนึงแง้มหน่อยนึง เอานะดูนะท่านผู้ชมหนึ่งสองสาม อ่าเป็นไง เวลาเราดูดบุหรี่ในรถนะครับ ต้องมีความชำนาญอย่างหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตาต้องมองนะครับผม ตาต้องมองมองบนถนนนะครับ แล้วก็ตาก็ต้องมองไปนี่ครับแล้วก็ นะครับผม โอเค ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณการติดตามทั้งหมดเอ่อสี่ล้าน user นะครับผม เดี๋ยวต้องตอบคุณเทพวิดาก่อนคุณเทพวิดาทักมา สวัสดีครับ